ถูกหักเงินแบบไม่รู้ที่มาที่ไปจาก Google Play เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ เคยไปสมัครทดลองใช้แอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน เช่นแอปที่ใช้ตัดต่อ แอปที่ใช้แต่งภาพ เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่ทดลองใช้แล้วเนี่ยบางทีเราก็ลืมใช่ไหมตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราถูกหักเงินอัตโนมัติในบัญชีของเราค่ะ หรือถ้าเรายินดีใช้ไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดเปลี่ยนใจอยากจะยกเลิกใช้บริการนั้นเนี่ยจะทำยังไงไปดูกันค่ะ มาที่ Play Store ค่ะ ดูรูปเราที่มุมขวาบนคลิกเข้าไปค่ะ มาที่การชำระเงินและการสมัครใช้บริการ มาที่การสมัครใช้บริการ เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะยกเลิก คลิกยกเลิกการสมัครรับข้อมูล หน้านี้ให้เหตุผลไปนะคะว่าเรายกเลิกเพราะอะไรและติ๊กนะคะดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรายืนยันนะคะ การยกเลิกนะคะ ทดลองทำตามกันดูนะคะ จะได้ไม่ถูกหักเงินตลอดไป และถ้ากลัวลืมว่าจะทำยังไง เซฟและแชร์คลิปนี้ไว้จะได้กลับมาดูในภายหลังได้ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้กดติดตามกันไว้เลยค่ะ